สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ครูแหววและครูน้ำจะมาสาธิตการโยนลูกบอลโดยการใช้มือทั้งสองข้างในการรับลูกบอลนะคะ โดยการเว้นระยะห่างประมาณ 1 เมตรนะคะ เดี๋ยวครูแหววจะยืนห่างๆกับครูน้ำโดยการโยนลูกบอล ดูนะคะ สาธิตเสร็จแล้ว จากนั้นเด็กๆสามารถชวนผู้ปกครองมาร่วมโยนลูกบอลให้กับเด็กๆได้นะคะ สุดท้ายนี้เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย